สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวแล้วก็ test ระบบกล้องตัวนี้นะครับ เป็น Fujifilm นะครับ เจ วี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สภาพ body โดยรวมนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ขอแจ้งเป็นตำหนิไว้นะครับเพื่อนๆ บริเวณ body นะครับจะมีรอยร้าวนะครับ ผมก็เลยหยอดกาวใส่ไว้ให้นะครับ เพื่อไม่ให้มันแตกมันร้าวต่อไปนะครับ ผมหยอดกาวไว้ให้แล้วนะครับ แน่นสนิทดีนะครับ กับบริเวณตรงนี้นะครับผมนะครับนอกนั้นก็ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ได้มาก็สภาพนี้เลยนะครับ ก็จะมีนะครับแบตเตอรี่นะครับให้ไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ ส่วน Memory Card นะครับเป็น เอส ดี Card นะครับ แนะนำให้ใช้ของแท้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้แถมให้ไปนะครับ ความจุอยู่ที่ สองถึงแปด จิกกำลังดีนะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมเอามาลองให้ดูนะครับ ที่แถมให้ไปก็จะมีแบตนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาปิดฝาแบตก็ให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดันให้มันลงล็อกนะครับ แล้วก็มีกระเป๋ากล้องนะครับ แถมไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ วิธีการเปิดคือกดตรงนี้นะครับผม ถ้าเปิดไม่ติดนะครับ เพื่อนๆเช็คดูนะครับว่าใส่แบตเข้าไปถูกข้างไหมนะครับนะครับ ติดแล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ ค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ตั้งค่าวันที่ก็กดข้ามได้เลยนะครับ จอเห็นได้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ การซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับ ตัวเลนส์สวยใสเลยครับเพื่อนๆนะครับ ถ่ายได้รูปสวยเลยนะครับ แม้ body เขาจะไม่ค่อยสวยก็ตามนะครับ โทนรูปนี่สวยแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด auto นะครับ เวลาเพื่อนๆจะกดถ่ายให้กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับ และกดย้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ผมจะมาที่โหมด P นะครับ เวลาหมุนเปลี่ยนโหมดก็หมุนตรงนี้เลยนะครับ ในโหมด P นี้นะครับ เราก็จะสามารถตั้งค่านะครับ พวกการเปิดปิดแฟลชได้เยอะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งที่เปิดแฟลชไว้นะครับ จะมาลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชก็ยิงติดปกตินะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวเลยนะครับเวลาถ่ายนะครับก็กดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ให้กล้องเขาจับโฟกัสก่อนนะครับ ค่อยกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็ ในแต่ละโหมดนะครับ ถ้าเรากดคำว่าเมนูนะครับ การตั้งค่าก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่โหมดตัวนี้นะครับผม เป็นโหมดอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพวกตัวนี้นะครับ เป็นโหมดแสงจริงนะครับ นะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกโหมดพาโนรามานะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะพวกความคมชัดอะไรต่างๆนะครับ ในโหมดพวกนี้นะครับจะสามารถเข้ากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งค่าโหมดได้อีกนะครับ เลื่อนลงขึ้นลงได้เลยนะครับ กดตรงพอเราหมุนมา เอส พี สอง นะครับ และกดเมนูนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยนะครับ มีโหมดถ่ายพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พวกทะเลชายหาดถ่ายคนนะครับ ถ่ายเด็กนะครับ ประมาณนี้นะครับสมมติว่าถ้าเราจะถ่ายคนสวยๆก็แนะนำที่โหมดนี้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ โหมดสุดท้ายเลยนะครับ จะเป็นโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ กดเหมือนถ่ายรูปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ การถ่ายวิดีโอสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะทำการบันทึกไว้ให้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับใช้ดูรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมา แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับว่า กล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ หรือว่าในแอป Lemon แปด นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลย จะมีหลายๆท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้เอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้กล้องนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูป กล้องก็จะเก็บหน้าเลนส์เข้าไปนะครับ เวลาเราดูรูปภาพนะครับ แต่ถ้าเราจะกลับมาใช้นะครับ ก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ หน้าเลนส์ก็จะกลับออกมาพร้อมสู่หน้าถ่ายนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ถ้าเราจะเข้าไปตั้งค่าเมนูนะครับ ก็กดคำว่าเมนูนะครับ พวกการตั้งค่าตัวเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แถบข้างมือซ้ายสุดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บอกวันที่เวลาภาษาอยู่นี่หมดเลยนะครับ สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ตั้งเวลาถ่ายนะครับ ถ่ายมาโครนะครับ บวกลบชดเชยแสงนะครับ ตัวนี้เป็นปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ ผมกล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไป หรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube ใน Google นะครับสำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ